คัมภีร์ พระอิติปิโสรัตนมาลา 108 คัมภีร์ครอบจักรวาล พุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณเล่มนี้ ข้าพเจ้าตั้งใจรวบรวมและเรียบเรียงขึ้นเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา โดยนำเอาพระอิติปิโสรัตนมาลา ซึ่งเป็นยอดแห่งพระคาถาที่บรรจุอักขระเลขยันต์และพุทธาคมชั้นสูง ไว้ครบทั้ง 108 บท มาจัดระเบียบให้ง่ายต่อการศึกษาและปฏิบัติ ความพิสดาร ของคัมภีร์ฉบับนี้มิได้มีเพียงตัวบทพระคาถาอันศักดิ์สิทธิ์เท่านั้น หาก แต่ยังบรรจุไว้ซึ่งคำแปลเพื่อให้ผู้สวดเกิดปัญญาหยั่งรู้ถึงเนื้อหาอันเป็นมงคล และอานุภาพของแต่ละบทเพื่อให้เป็นแนวทางในการเลือกใช้ หนุนเสริมดวงชะตา แก้ไขอุปสรรค และเรียกโภคทรัพย์สิริมงคลตามความประสงค์